แพร่กระจายหรือว่า
การดับไฟ
รั่วอะไรต่างๆเนี่ย
นะครับ
อยู่ในน้ำ
โดยการใช้ถังเคมีดับเพลิงเบื้องต้น โดยทีมงานวิทยากรจากเทศบาลเมืองเดชอุดมนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเราแก๊ส อะไร
วันนี้มาฝึกอบรมให้กับสำนักงาน ประกันสังคมจังหวัดสาขาเดชอุดมนะครับ
ความ
วันนี้เรามาดูขั้นตอนการฝึกอบรมครับ ขั้นตอนการใช้
อันนี้คือ
BF 2000
BF 2000นะครับผมจะทดสอบดูว่า
นะครับสารสะอาดนะครับว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงในแต่ละแบบแต่ละชนิดครับ
แรงนะครับ ดึงปลดนะครับปลดก็ธรรมดา
ดึงปลด กดสายขั้นตอนเป็นยังไงครับเชิญครับท่านนะครับ ด้านข้างเลยนะครับ ขั้นตอนการใช้ถังเคมีวิธีการใช้และก็ถังเคมีประเภทนะครับ
แล้วเราก็ ดูก็ได้นะผมคิด
มาดูครับ
นะฮะ ตายเลยครับเนี่ยเวลา ครับถึงแม้ว่ามันจะสะอาดอะไรก็จริงครับ แต่ว่ามันแรง ปกติในออฟฟิศสำนักงานนะครับฉีดปิวเลย
ปลิว
นะลองคิดดู
ดูวิธีการดับนะครับ กำให้แน่นธรรมะทแมงนะครับ ปลายสายกดลง
ลองดูนะครับ
ปลายสายกดลงที่ฐานของไฟจับให้แน่น
ว้า
ดูนะครับ
เป็นไงมันแรงไหม
แรงนะครับ
อุ้ยมันไม่เหมาะเลย แข่งแล้วปิวเนี่ย แข่งแล้วปิว
มาดูตัวที่สองครับมาดูตัวที่สองชนิดที่สอง
ที่ ห้องออฟฟิศเราไฟไหม้กระดาษปิวไหม ปิวแน่นอนเอ้าตัวต่อมาครับอันนี้คือน้ำ
น้ำดับแก๊สได้ไหมลองดู
ดูดิว่าน้ำดับได้ไหมนะครับอ้าวมา
น้ำเปล่า
เปล่าแน่นอน
น้ำสะสมแรงดันนะครับ
ดึง รถ
อันนี้45 องศา
ดูดิน้ำดับได้ไหมกด โอ้ย อ๋อ เห็นไหมครับ นะ อ๋อดับเพราะว่าเรา control มัน นะฮะแสดงว่าน้ำเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้เป็นอุปกรณ์ดับเพลิงได้เช่นเดียวกันครับ นะฮะต่อไปนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้พวกเราอยากใช้เนี่ยมี CO2
มาดู CO2 ครับ
กับน้ำยาโฟมนะครับข้อจำกัดของ CO2 คือมันหนักแล้วก็ มันต้องฉีดระยะ ใกล้ๆ นะครับมานะ
ปลดสลักหรือยังครับ
ยกอึ๊บหนักไหม เหลือลมครับฉีดครับฉีด รถ อ๋อ เนี่ยคืออะไรครับ เพราะฉะนั้น CO2 เนี่ย มันก็สามารถใช้มาระงับพวกเหล่านี้มีความเย็น ครับมีความเย็นแน่นอนครับ โอเคครับมา ให้มันหมดเลยครับใกล้จะหมด ใช่ครับใช่ อย่างละ 2,800 บาท ยกตึ๊บ เหลือลมครับ อ๋อ โอ้ยถ้าเป็นรถก็จำกันใหญ่เลยนะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมจะให้พวกเรามาใช้ น้ำยาโฟม นะครับน้ำยาโฟมเนี่ย มันก็สามารถดับไฟ ในทฤษฎีบอกว่าดับอะไรครับแก๊ส LPG นะครับคราวนี้ในการฉีดโฟมเนี่ยเราจะมาฉีดในลักษณะเป็นแบบพุ่งแบบนี้ นะครับ เป็นแบบพุ่งแบบนี้เลยนะครับได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ กับการที่เราฉีดอย่างนี้ นี่นะครับ ยาโฟม เพราะนั้นแล้วถ้าเกิดไฟไหม้ตรงนี้เราจะถอยในการฉีดโฟมไปดูนะครับถ้าเราดัน ตัว โดยเฉพาะถ้าเป็นพวกน้ำมัน มันจะไหลไปโดนรถกระบะเลยครับเดี๋ยวให้เราลองฉีดดูในลักษณะแบบแรกครับเชิญครับพื้นที่ ดูนะครับฉีดธรรมดาเหมือนกับที่ผมแนะนำไป มันจะดันออกไปข้างนอกเลยครับ ไหลออกไปข้างนอกโอเคพอไหมครับ เขาบอกว่าโฟมอ่ะเหมาะกับการดับแก๊ส LPG ครับคราวนี้ เราจะลอง ลองครับเลย ก็ไม่ดีกว่า ครับถ้าเราฉีดโฟมอ่ะมันต้อง ครับถอยออกไปอีกนะครับ เนี่ยถือว่าไกลเลยนะครับนู่นเราเหตุการณ์เกิดขึ้นแสดงว่าท่านต้องฉีดแล้ว ฉีดให้มัน ให้ตัวโฟมเนี่ยไปตกคลุมอยู่ที่ฐานของไฟ ตั้งแข็งเลยครับนั่งลงนั่งลง เพื่อฉีดโฟมเหมือนเรากำลัง ซุ่มยิงอะครับ คนเรากดที่ให้เข้าไป ครับอันนี้เราไกลแรงเลยนะครับเรากะไม่ถูกเลยนะครับ ให้มันตกเข้าไปนะครับจริงๆแล้วโฟมเนี่ยมันเป็นหน้าที่มันคลุมเพื่อไม่ให้มันมีการขยายตัวของไฟต่อไปเองนะครับยังไงครับ เราต้องฉีดลักษณะแบบนี้ ครับฉีดลักษณะแบบนี้ ในตัวของโฟม โอเคครับมีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับตัวนี้หมดหรือยัง ยังอ่ะ
เอาถังเดิมก็ได้หัวหน้า
ให้เราใช้ CO2 ฉีดให้หมดเลยครับ
ถังเดิมให้หมดก่อน
ใครยังไม่ได้ฉีด
อ้าวโอเค
ฉีดให้หมดเลยครับ เข้าระบบด้วย ไปเลย
1 ถึง 2 เมตรแหละครับ
จับเลยครับจับเลยกด โอเคใครที่ยังไม่ได้ทดสอบใช้มีไหมฮะ มาใช้ CO2 อีกครับ
CO2 ประสิทธิภาพสูงนะครับ
ลองด้วย ไป ครับ ให้หัวหน้าอีกท่านหนึ่งครับท่านรองปลัดยังไม่ได้มีลูกของเข เอาเลยนะ
ได้ ทั้งน้องเนี่ย
โบราณแรก2,800
บ่แพงดอก2,800
โอเค นี่ก็เป็นไงครับ ถ้าเราใช้ผงเคมีฉีดนะครับ รับประกันรถยี่ห้อนั้นจะเต็มไปด้วยคราบเพลินเลย แต่เราเลือกใช้ CO2 ครับ ครับอ้าว เอา เจ้าของโครงการยังไม่ได้จับเลย
พี่หนิงมาลอง
พี่หนิงอ่ะไปเร็ว
ขอภาพเรียบร้อยหน่อย
โอ้ยเจ๋งเลยนะ
ไฟแห้งใส่บาท
เอาเข้าอีกครับหัวหน้าเข้าอีกไม่ต้องกลัวครับมีอะไรผมจะวิ่งหนีก่อน กดครับกดนะกด โอเคครับเยี่ยม ต้องกดต่ำอันนี้เรายืนห่างไปนิดหนึ่งเพราะว่าเรากลัวไงเราเลย ขา
ขาวไป
กลางไม่ไปโอเค เรียบร้อยดีนะครับขอบคุณเรานะครับมีใครรับบัตร
ไม่มีครับ
ยังไงครับถ้าเราจะเลือกซื้อ ได้เครื่องมันเปลี่ยนใหม่นะ ไอ้ตัวเนี้ยที่เราติดตั้งอยู่เนี่ยมันเหมาะกันไหม
ไม่เหมาะ
กับที่เรานะครับแต่ขณะเดียวกันผงเคมีผมไม่ได้ทดสอบให้เราดูนะเพราะว่า มัน เพื่อนบ้านจะตกใจ ครับเราก็เลยเลือกโอเคนะครับมีคำถามสอบถามไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่มีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกับพวกเรานะครับเดี๋ยวก็จะ ไปครับ
ไปล้างรถ
แต่ละประเภทก็ แตกต่างกันนะครับเราจะใช้ว่า